สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้จะพาพี่พาน้องมาชม พา FC แฟนคลับมาชมบรรยากาศการขึ้นน้ำยางของหนุ่มภูลังกาพี่น้อง มาขึ้นน้ำยางเลี้ยงยางน้อยพี่น้อง ที่จะเฮาไปเฮ็ดต้นปลูกในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็กำลังเลี้ยงเบี้ยยางเนาะ ก่อนที่เฮาสิไปติดตายางก็ไปซำขายจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาขึ้นน้ำยาง มาอัปเดตบรรยากาศนำกันพี่น้อง ขึ้นน้ำยาง มีแต่ยางอย่างเดียวเด้พี่น้องพุ้น ยางกรีดก็มี ยางนี่ก็มี ยางล้วนพี่น้อง ชุ่มฉ่ำ อากาศก็เย็นพี่น้อง ลม ขึ้นน้ำยางยามใดลมยามนั้นพี่น้อง ต้นยางก็กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม เอาหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย อัดปุ๋ยลงไปขึ้นน้ำ อัดน้ำอัดปุ๋ยพี่น้อง กำลังงาม ถอดยอดแดงเจื้องเคืองอยู่ ช่วงนี้เป็นการช่วงบำรุงพี่น้อง บำรุงต้นให้มันใหญ่ เพื่อช่วงประมาณเดือนกุมภามีนา เฮาก็จะได้ติดเพื่อจะเอาไปซำขายหรือว่าขายตาเขียวพี่น้อง เพิ่นก็สิมีออเดอร์มีหยังมารับซื้อตอเขียวไปซำขายจั่งซี้ก็มีพี่น้อง หลายเจ้าพี่น้อง เฮ็ดนำกันสามสี่เจ้า อยู่บ้านนี่เฮ็ดนี่อย่างเดียวพี่น้อง อาชีพหลักก็กรีดยาง เฮ็ดเบี้ยยางขายนำพี่น้อง ยางสวยๆ งามๆ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดคิดอยากจะปลูกยาง ดูดยางหรือสิเอาตาเขียวไปซำเอง ไปซำขาย ก็ติดต่อทักคอมเมนต์มาได้พี่น้อง หนุ่มภูลังกาก็มียางขายให้พี่น้อง ตอเขียว นี่เฮ็ดเองพี่น้อง แม่นของหนุ่มภูลังกาเบิด ช่วงนี้ลงไปนี่พี่น้อง นี่ลงไปตามเนินพุ้นพี่น้อง หลังจากกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านหลังจากเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเป็น 10 กว่าปี ก็เลยได้เวลากลับมาอยู่บ้านก็อาชีพเก่าพี่น้อง นะ กล้ายางขาย ติดตายางขาย ชำขายพี่น้อง ปีนี้อาจจะบ่ได้ชำพี่น้อง มีแต่ขายตอเขียวเนาะ หนุ่มภูลังกาก็จะบ่ได้ชำดอก บ่มีที่สิชำ ก็เลยขายแต่ตอเขียวเอาพี่น้อง นะ เร่งขึ้นน้ำยาง เลี้ยงยางช่วงนี้คือ ยามมื้อคืนก็ไปกรีดยางพี่น้อง ยามมื้อเว็น 2-3 มื้อ 4 มื้อมาขึ้นน้ำยางเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่ล่ะ การดูแลยางก็ โอ้ ลงทุนหลายเด้พี่น้องเอ้ย รวมนั่นรวมนี่แล้วก็เป็นแสนละพี่น้อง แต่ลงทุนมานี่ก็ได้ บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง หลักแสนเลยแหละ เบิ่งแต่ท่อพี่น้องเต็มเบิดพุ้น ซื้อเม็ดอีก โอ้ บ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง เป็นราคาให้ก็ไคแน่ปีนี้พี่น้องเอ้ย ฝากแฟนคลับ FC เด้อ ผู้ใดสนใจเบี้ยยางตาเขียว มีหลายเจ้าหลายนั่นอยู่บ้านหนุ่มภูลังกา มีสู่หลังคาเฮือนเบี้ยยางพร้อมปลูกหรือยางบัดดอกบัดดิ้งนะพี่น้องเนาะ บัดดิ้งก็มี เอาไปปลูก ซื้อไปปลูก ช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาซื้อประจำพี่น้อง เพราะว่ามันครบรอบตัดต้นยางแล้ว เขาเจ้าก็สิซื้อไปปลูกใหม่อีกพี่น้อง ฝากแฟนคลับ FC ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ติดต่อเข้ามาได้พี่น้อง ผู้ใดอยากปลูกยางเนาะ คิดอยากจะปลูกยาง บ้านหนุ่มภูลังกานี่ก็อยู่บึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นหยัง ปลูกแต่ยางพี่น้อง ผู้ใดมีดินมีดอนก็คือบ่ให้ว่างเลยล่ะ ปลูกแต่ยางอย่างเดียวเลย เบิ่งพาชมบรรยากาศพี่น้องเลย เบิดมื้อขึ้นน้ำยางนี่ ขึ้นเทื่อละเบิดมื้อพุ้นเด้พี่น้อง มันสองลายเนาะ ก็สิแล้วก็เบิดมื้อหนาวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวออกแดดเนี่ย ถ้าอยู่นี่มื้อมันแดดพี่น้องก็ลมอยู่ ยังมีหังมันมีแดดจักหน่อย ส่วนได้เป็นต้นเป็นตอมาก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย ลำบากเฮ็ดกับยางเนี่ย ฝาก FC แฟนคลับเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ภูลังกาก็สิอัปเดตยางให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาก็สิอัปเดตยางหนุ่มภูลังกา ชีวิตประจำวันนี่ล่ะ สู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง นั่นล่ะ ยางกำลังงานพี่น้องเอ้ย กำลังงานครับ อีกบ่โดนนะครับ มีนา กุมภา มีนาก็ได้ติดแล้วพี่น้องเอ้ย สิต้นใหญ่ต้นส่ำนิ้วมือนี่ล่ะพี่น้อง นิ้วก้อย นิ้วโป้เฮานี่ นิ้วก้อย นิ้วชี้เฮานี่ล่ะ ก็สิได้ติดเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อที่เข้ามาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกาก็ได้ อยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ